รับบทเศรษฐีที่ดิน พระเอกชื่อดังเวียร์ ศุกลวัฒน์ควักเงินเก็บกว้านซื้อทั่วไทย ลั่นเรียกเสี่ยนายหัวได้ไม่ติด พระเอกชื่อดังอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศยิ้มรับหลังโดนแซวเป็นเศรษฐีที่ดิน เผยกว้านซื้อเก็บไว้ทั่วไทย พร้อมเล่าต่อให้ฟังถึงความชอบส่วนตัวในการขับรถตระเวนดูที่ดินตามจังหวัดต่างๆ จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบดูที่มาก เวลาไปถ่ายละครหรือไปไหนผมจะขับรถไปทั่ว วนเข้าซอยโน้นซอยนี้ เหมือนเราเห็นไกลๆตรงนั้นสวยจัง อย่างเขาใหญ่ไปไม่รู้กี่ร้อยรอบก็ไปซื้อมาหลายรอบ บางทีซื้อปั๊บไม่ได้อยู่ จู่ๆมีคนมาอยากได้ก็ขายได้กำไรอีกนะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ ตรงนี้ชาวบ้านบอกโอ๊ยคุณเวียร์ช่วยมาซื้อหน่อย ผมก็ซื้อ เวลาเจอที่สวยๆผมก็ซื้อเก็บไว้ พระเอกดังกล่าวต่อว่า ด้วยความที่เราทำงานมาเยอะ เงินเก็บอะไรก็มีใช้ตลอดเลย ไม่รู้จะเก็บไปทำไม ก็ใช้ บางทีทำอะไรที่เราชอบเรามีความสุข ไลฟ์สไตล์เราก็ท่องเที่ยว ทำสวนทำไร่ อยู่บ้าน ซื้อรถ ซื้อรถบ้าน ทำอะไรที่ตัวเองชอบ ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ทำไป ซื้อไว้เยอะไหม เยอะครับ 77 จังหวัด แอบไปซื้อไว้ เวลาเจอที่ที่น่าสนใจหรือใครอยากขายเราก็ซื้อเก็บไว้นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าบางแปลงก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็ซื้อเสียภาษี ล่าสุดสุราษฎร์ธานีทำสวนทุเรียน ผลผลิตจริงๆได้มาหลายปี แต่ว่าเราเพิ่งมาเป็นเจ้าของปีนี้ เพราะว่าเพื่อนมีหลายแปลง แล้วเขาบอกว่ามีปัญหานิดหน่อยต้องใช้เงินแล้วดูแลไม่ไหว เลยแบ่งให้เราส่วนหนึ่ง เราก็เลยเอาเพราะชอบไปสุราษฎร์อยู่แล้ว คือเราชอบไปดำน้ำที่นั่น เวลาไปก็จะไปดูสวนทุเรียนด้วย ไปดำน้ำด้วย อันนี้ซื้อไว้กี่ไร่ 8 ไร่ แต่ไม่ได้ปลูกทุเรียนล้วน มันแซมด้วยเงาะ เพราะที่นั่นมีเงาะที่มีชื่อ แล้วก็มีลองกอง มะม่วงเบา แล้วก็มีไม้ตะเคียน ไม้พยุงที่เราปลูกแซมๆไปด้วย ก็เป็นป่าที่อยู่ร่วมกันกับต้นทุเรียน ล่าสุดทำบุญบ้านที่เขาใหญ่ อันนี้เป็นบ้านสวนบ้านหลังเล็ก เป็นบ้านไม้แบบบ้านคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัด พอนึกถึงวัยเด็กเราก็อยากจะมีบ้านแบบนั้นบ้าง เผื่อว่าเราไปพักผ่อนแล้วเราก็อยากไปปลูกป่าอะไรไว้ ก็เลยรอดูมันโตถูกๆครับ ไม่แพง จริงๆผมไปดูแบบมาจากบ้านของเพื่อน แล้วก็มาปรับนิดหน่อยให้มันเข้ากับพื้นที่ที่เราอยู่ ปลูกต้นไม้เองกับมือเลยใช่ไหม ใช่ครับ เป็นพวกไม้เศรษฐกิจ รวมๆกันกับพวกผลไม้ แล้วก็ไม้เนื้ออ่อน ไม้เนื้อแข็ง ที่ปลูกแล้วมันเป็นป่า แต่ในอนาคตผมก็คงไม่ตัด มันปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย ตอนนี้เริ่มโตขึ้น เราเห็นก็ดีใจ เพราะว่าตอนนี้บางบริเวณของเขาใหญ่ มันจะเป็นอ้อย เป็นมันสำปะหลัง ไม่ค่อยมีป่า เราก็เลยคิดว่าไปปลูกเพิ่มหน่อยก็ดี